สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ Richeese นมเปรี้ยวนะครับโยเกิร์ตพร้อมดื่มนะครับตัวนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับเป็นกลิ่นใหม่ของเขานะครับเพราะว่าตอนแรกที่ Richeese ออกมาเนี่ยเขาก็จะออกไปแบบเป็นลูกพรุนนะครับกับผลไม้รวมก็ซึ่งลูกพรุนเนี่ยก็เขาเหมือนว่าเฮ้ยมันเป็น signature ของเขานะครับเพราะมีเจ้าไหนทำนะครับกับไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นผลไม้รวมก็คือว่าเฮ้ยเจ้าอื่นขายผลไม้รวมเนี่ยขายผลไม้รวมนะครับแต่ช่วงหลังนะครับเหมือนกับเขาอยากจะทำรสชาติที่ mass มากขึ้นนะครับเขาก็ออกเป็นตัวใหม่ครับสตรอเบอรี่พูดตรงนะครับสตรอเบอรี่เนี่ยไม่ถือว่าเป็นรสใหม่นะแต่ว่าถือว่าเป็นรส mass นะครับบางทีเขาอาจจะแบบอยากได้ตลาด mass มากขึ้นนะครับซึ่งส่วนประกอบนะครับทั้ง3ขวดนี้เท่ากันนะครับนั่นก็คือเป็นโยเกิร์ตนะครับ 50% นะครับจากนมผงเต็มมันเนย 5% นมผงไขมันเนย 2.14% นะครับน้ำตาล 5.5% นะครับแล้วก็ใช้แบคทีเรียแบคโตบาซิลัสนะครับโทบาซิลิตัสนะครับของเขาครับที่เป็นจดลิขสิทธิ์เพราะแต่ละยี่ห้อนะครับก็ จุลินทรีย์จดลิขสิทธิ์นะจ๊ะใช้อย่างเดียวกันไม่ได้นะครับเขาจะฟ้องกันนะครับก็พูดตรงๆอ่ะเหมือนกันแค่เปลี่ยนกลิ่นแค่นั้นแหละโอเคครับเดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันมั่งกับน้ำตาล 5.5% นะจ๊ะโอเคแกะมาดูนะตรานตราน เฮ้ยกลิ่นสตรอเบอรี่หอมกลิ่นสตรอเบอรี่หอมโอ้โหสีก็ไม่ผิดหวังนะครับสีก็ต้องมีความเป็นชมพูอ่อนๆนิดนึงโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ ตรงๆนะตัวเนี้ยที่กินไปหลายอึกนะครับเพราะว่า พยายามหาความแตกต่างจากเจ้าอื่นความแตกต่างจากเจ้าอื่นมีอยู่อย่างเดียวครับนั่นก็คือว่าต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นสูตรลดน้ำตาล 37% นะครับดังนั้นพูดเลยนะครับว่าให้หลับตากินนะถามว่าเจ้าอื่นยังไงครับ น้ำตาลน้อยกว่าเท่านั้นครับก็คือรู้สึกของความหวานที่น้อยกว่าเท่านั้นเพราะว่า ตัวนี้มันน้ำตาล 5.5 ไงเจ้าอื่นมัน 8% 10% หรือ 13% นะครับก็แต่ว่าในเรื่องของผิวสัมผัสน่ะในเรื่องของกลิ่นในเรื่องของอะไรเงี้ย พูดตรงนะ ไม่ต่างกับเจ้าอื่นเลยนะครับแต่อย่างนี้ต่างจากเจ้าอื่นนี่พี่อันรู้สึกได้คือในเรื่องความหวานนะครับก็มันก็คงจะเป็นแบบเดียวกันแหละนะครับความจริงมันน่าจะมี signature หน่อยนะสักนิดนึงแต่ว่าสุดท้ายก็ มีแค่ความหวานนะครับที่น้อยกว่าที่เป็น signature เพราะเรื่องกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยนะครับแล้วก็ความหนักมวลของเนื้อโยเกิร์ตเนี่ยเหมือนกับเจ้าอื่นครับต่างแค่น้ำตาลน้อยกว่าโอเคครับต้องจบการรีวิวคลิปนี้ไปเป็นเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ